จ้ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เพจเตาเผาถ่านน้ำส้มควันไม้เพื่อเกษตรอินทรีย์นะคะ มีโอกาสได้มาส่งเตาให้ลูกค้าที่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะคะ พิกัดบ้าน
น้ำตาล
โนนตาลนะคะ
ค่ะ58หมู่9
ลูกค้าท่านใดที่อยู่ใกล้เคียง
ว่า
สนใจศึกษาดูงานก็เชิญแวะชมได้นะคะ ทางไปบ้านขุมปูนนะคะ
ผมปูนบ่
ส่งเองพร้อมสาธิตนะคะ เป็นวันหยุดนะ เป็นการสาธิตรุ่น ss-05plus นะคะ
ไม้ไผ่แห้ง
เป็นการอบไม้แห้งนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมฟืนลงถังนะ
ไม่เชื่อไฟนะ
ใส่ให้เต็ม
ไฟ
ประมาณโดนปันไดบัดนี้
ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียวค่ะไม้มันแห้ง
รู้เรื่อง
อืม
รู้เรื่องเลยชั่วโมงเดียว
กล้าท้าเลยตัวนี้เพราะว่าไปเผาให้คุณหมอมาแล้วที่ห้วยผึ้ง
อืม
40 นาทีคายแก๊สเลย
อืม อืม
ค่ะ
ถังนี่ใส่ได้โดนปานใดจ้ะ
ประมาณ2 ปีค่ะ
รอ2 ปีเพราะว่ามันใช้เวลาในการเผาน้อย
ค่ะ ใช่
มันก็มาสึกหรอ
มันจะยืดอายุการใช้งาน
มันจะเร็ว
อืม
ติดเร็วมันก็ อายุการใช้งานมันก็ได้นาน
อืม
เราไม่ใช่การเผาเราเป็นการอบ ไฟเขาจะผ่านท่อขึ้นมาอย่างเดียว
จ้ะ
ทำให้ท่อตัวนี้ร้อนร้อนก็จะแผ่ความร้อนใส่ไม้แค่นั้นเอง
ไฟแช็กไฟแช็ก
เขาไม่ได้ไปเผาไม้โดยตรง
จ้ะ เขามีอยู่แล้ว จ้ะ
พูดไปเลย
เอาให้เต็มเลยนะพี่
<coughs>
อืม
เต็ม เท่าไหร่ยิ่งดีได้เยอะ
อืม
ใส่ได้เยอะก็ได้เยอะใส่ได้น้อยก็ได้น้อย เพราะว่า ไฟให้มันได้พอ
มันร้อนร้อน ตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะคะ ดูเวลา จะ
คือบ่
ได้จับเวลา
แม่นสิบ่ายสองเด้อ
บ่าย
บ่ายสองแล้ว
เกือบจะบ่าย 3แล้ว
อืม
อีก10 นาที
จับเวลาตอนที่
ค่ะ
อืม
จุดเลย นะครับ
พอก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพวกหนูสาธิตให้ชมก่อน
อืม
เดี๋ยวค่อยเผารอบหน้า
<laughs> รอบหน้าเผาอีก
เผาง่ายมาก
อืม
ถ้าเผาเป็นแล้วนี่จะสนุกมากเลยนะเตาแบบนี้ แล้วมันจะลดเวลาลงเรื่อยๆนะ ทำสถิติดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
พอยัง
ก่อนทานนี่ดีบ่
โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลย
<laughs>
บ่มีขี้เถ้าครับบ่มีขี้เถ้า
โอ้โทษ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 
จ้ะ
จะบ่มีขี้เถ้า100%เลยตัวนี้
อืม
เป็นทานเยี่ยมเลยล่ะ
อืม
ทานออกมานี่ แบบแวววาวเลยล่ะ
อืม
มันเวียววาวเลย ทานไม้ไผ่เนี่ยมันเผามาหลายครั้งแล้ว
อืม
คือว่าออกมาโอ้โหเลยร้องโอ้โหเลยสวย
ลองจุดไฟให้ลูกค้าดูก่อนเนาะ
ให้พี่เขาวิธีการบอกวิธีการพี่เขา
อืม
ว่าอย่างนี้
ไฟแช็กเตรียมไฟแช็ก
นะ
โอ้เพิ่นสิเอาเต็มเลยตัวนั้น
เอาให้เต็มเลยครับไม่มีปัญหา
อ๋อ
แห้งลายแห้งดีมันยุบมันยอบไหลเลย
อืม
เวลามันเป็นทานมันจะยอบลงหลายเลย
อืม
เหลืออยู่ดอกเครื่องถัง
อืม
พยายามอัดในเลี้ยงให้มันได้ดีที่สุด
ย้ำอัดให้เป็นอันนี้เอาหยังอ้อยก็ได้ติ
แมนแต่ว่าให้มันต้อง แรงๆที่สุด
ใส่แหน่นปานใดก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นอย่าง
ให้พอดีกับให้ปิดฝาได้นะคะ
มันสิยอบลงเองครับมันถือมันห่อนมันยอบลงเอง ไอ้ไผ่มัน ไอ้ มันบ่ค่อยอันนี้อยู่แล้วมันยอบง่ายอยู่แล้ว
อืม ไปนำสมควรใหม่ออกใส่บัดนี้
เปิดข้างล่างเลยค่ะ
ตรงไหนเปิดตรงไหน
เปิดวาล์วนะครับเนาะ
ตรงนี้ค่ะ
อันเนาะ
มีกระติกไหมมีกระติกไหม
อ๋อ อ๋อน้ำส้มควันไม้ต้องอันนี้
ค่ะ
อันนั้นไปปะเดี๋ยวจะมีการให้กันนอนเลย ติดสีหน่อย
ทาสีมาใหม่ๆติ
บ่ครับมันทาสีมันติดเขียวมันนะ
อ๋ออ๋อเจ๋
เอาน้ำมาเติมเลยบัดนี้
อืม ใส่ละ
น้ำเติมในกระบอก
เอาทางใส่เนาะบัดนี้เนาะ
ใส่ขวดมากเลยครับ
ขวดก็ได้เนาะ ขวดยางก็สิฮ้อนอีกละ
ว่าแล้วไปเอาน้ำมาก่อนไหม เอาน้ำมาเติมน้ำใส่กระบอกนี่กันนะเป็นการความนั่น โอเคสวยเลย เดี๋ยวไปอะไร ฝามันจะชนไป มีสี เฮ็ดทานอัดแท่งเหรอครับ
แม่น
เฮ็ดทานอัดแท่งขายบ่
แม่น
บ่ต้องอัดเลยตัวนี้
อืม อืม
ตัวนี้คุณภาพดีกว่าทานอัดแท่ง100 เท่า
หมดเดี๋ยวพวก เข้า
โอ้ตอนนี้โค้งข้าวบ่
เขาสิเอา
อ๋อได้
กะลาบักพร้าวมาอัด
มาบดอีกเทื่อนึงได้อยู่ แต่ว่าคัน คือพูดถึงว่าทานอัดแห้งมันบ่มีควันมันบ่
จ้ะ
ตัวนี้แห้งพอทานอัดแห้งเลยล่ะสิบ่มีควันเลยล่ะ
ตัวนี้ไม่ทำให้ก้นหม้อดำนะ
เพราะว่ามันอบเนี่ยตัวนี้มันสิเป็นคาร์บอน 100% เลยตัวนี้มันสิบ่มีเขม่าบ่มีมันเป็นทานบริสุทธิ์แล้วนะเพราะว่าเราสิขายเป็นทานอันนี้ก็ได้เลยทานกะลามะพร้าวก็ได้เลย เอาเลยไอ้จุดเลย
เสียง
จุดเลยค่ะ
เสียงหาเนื้อตรงหนองต้นไหนเนี่ย
ยังค่ะไม่ต้องอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเอามาใส่น้ำใส่กันครับ
จุดไฟก่อน
มันไม่ใส่
เดี๋ยวผมถือ น้ำใส่กระบอก
โอ้ใส่กระบอก
วิธีจุดไฟนะคะอยู่ข้างล่าง หน้าเตา เปิดหลังเตาหรือยัง หน้าเตาหลังเตาเปิดไว้เลยนะคะไม่ต้องปิดนะคะ
อยากไปอีกไหม นี่ก็ติดเนาะ
หาฟืนมานะ
เอาปืนมาใส่ข้างใต้
เนี่ยดินเหนียวฮะ
ดินเหนียวบ่มีแล้วมีแต่ดินตำนี่แล้ว
นี่แหละดินนี่แหละ
อัดได้บ่
ได้ พยายามได้ไหมได้
อืม
ได้บอกจบ
เห็นไหมพี่สังเกตไหมว่าไฟมันจะไม่ดับเลยนะ
อืม
ถ้าเป็นไฟเตาหน้าเดียวแต่ก่อนเราทำหน้าเดียวเนาะมันจะจุดติดยาก
เอาไม้นี่ดีกว่าพี่เอาไม้ใหญ่ดีกว่ามันไม่ค่อย
อืม
ลูกค้าบางคนก็เข้าใจ
เปลืองบ่อย จะได้ฟืนเลย เอาไม้ท่อนใหญ่ๆสองสามท่อนจบเลย
เขาก็ แบบ มันไม่สะดวกนะอันนี้มันจะวิ่งไปเลยระบายดีมาก
หาไม้ ผม ยังดอกเขาหน่อย
จุดครั้งเดียวติดขอให้เตรียมฟืนไว้
ใส่เลยนั่นน่ะ มันจะมาเปลืองขนมไม้ไผ่มันเรียบเดียวมันก็
อืม อืม
ถ้ามันติดอย่างนี้เนี่ยให้รีบใส่ฟืนเข้าไปเลย
ยอกเดียวมันยอก
เนี่ย
อัดให้แน่นเลยใช่ใช่
เอาปืนมาใส่เต็มเต็ม
สะสมมันจะสะสมให้
อืม
ต่อเนื่องมันจะไฟไม่ขาดนะ
อ๋อ
ถ้ามันขาดเนี่ยเราต้องเริ่มใหม่นะ
แต่ถ้าเอาไฟใหม่พวกไม้ไผ่แป๊บเดียวมันก็
อ๋อ
เรา
ยอก
ต้องเริ่มจุดไหม
ไม่ใช่ ใช่คิดดูว่าเตาเนี่ยมันขนาดใหญ่เนาะไม้เราก็จุเข้าไปเยอะมันต้องพอสมควรนะ
อืม อืม อืม
เอาเศษเล็กๆก่อนนะคะ
เอาเฟียงมาใส่อีก
เดี๋ยวมันจะไม่ติดนะ
มาติดจะได้เริ่มติดไหมอีก
ใช่ไม่มันเศษไม้ใหญ่เกินไปเอาเล็กๆก่อน
อืม อืม
โอ้เครื่องปั่นดินเผา
อืม
ไหน
นี่เครื่องปั่นดินเผา
<laughs> เห็นแต่ในภาพในรูป
นี่แหละหนูก็ไปสาธิตแล้วหนูก็สนุก
เห็นคนขายอยู่ป่ะ
เห็น
เห็นคนขาย
สนุกไปช่วยลูกค้าเผา
อัน ไอตอนที่เจ้ายืนอยู่ใส่เสียสีเหลืองๆเดี๋ยวข่อยไล่ตาเลย
แน่ มันเห็นผมอีกเลย
อันข่อยไล่ตาผู้ถ่ายรูปก็จะเป็นบ่ยืนนิ่งเนาะว่าซั่นดอก
<laughs>
มึงบ่ใจเลยดิ
เออ
โซดีกันเลยวะ
ถ่ายนิ่งๆแน่ว่าซั่นดอก
โอ้
ไม่ไปสองคนไงไปแล้วหนูก็จับกล้องแล้วก็ก้มไปทำโน่นทำนี่ให้
ส่วนมากผมบ่ค่อยนี่ดอก
อ๋อจ้ะ
เนี่ยถ้าคอยเติมฟืนอย่างนี้แหละก็จะ
มีแต่ให้คุณนายเพิ่น
จ้ะ
ช่วยทำให้ลูกค้าจนแบบ
ไล่สดเพิ่น
จ้ะ
ไม้คลายแก๊สค่อยกลับ
ไม่สิให้เอามาไล่สดอยู่เอ้ย
จ้ะ จ้ะ
เจ้าของมีหน้าที่อัน
ก็คือแนะนำให้ฮู้นะว่าเฮ็ดจังใดจังใดจังซี่นะ
ใช่
แม่นครับ
นี่แหละ
ว่าอยากมาไล่สดให้ลูกค้าเบิ่งสินะเขาจึงเข้าใจ
จ้ะ
วิธีการทำยังไง
จ้ะ
ช่วงแรกๆมันจะมีควันเพราะมันก่อไฟเป็นบ่ล่ะ
อืม อืม
บัดนี้จะหายไปเองเลยเด้
อืม
เขาพยายาม
ให้ มีที่โล่งๆหน่อยนะพี่อย่าให้อับเด้อ
อันนี้ก็อัดอยู่สิ
โอเคไหม
โอ้ย
แผ่น
พูดถึงว่าไอ้
ไม้เล็ก
อืม
ตัวนี้ครับเพราะว่ามันเจอปิดเจอไฟเจอกองไฟสิมันเพราะว่าไฟมันออกสองทาง
เออ เจ้อืม
ว่าเป็นยังไงโอเคนี่
เห็นไหมพี่ฟังเสียงไหมมันจะ
อืม
เข้าไปข้างในอ่ะ
เออ เสียงบุบๆเข้าไปเด้อ
ใช่
เสียงมันวูมันดูดขึ้นมาครับมันดูด
ข้างล่างนี่เขาได้เติมฟืนเรื่อยๆจนกว่าทางบนจะบดติฮะจังได
ใช่นี่แหละหนูบอกให้รีบรีบสะสมเลย
อ๋อ
สะสมความร้อนอย่าให้ขาด
อ๋อ
ปึ๊บปึ๊บมัน
ถ้าพี่ปล่อยปั๊บเนี่ยมันจะหมดฟืนหมดไปหมดไฟไปแล้วมันจะเหมือนการเริ่มใหม่
เพิ่กอเดียวนี่ เพิ่กองเดียวนี่ ติดเลยไม้ไผ่ซ้ำนี่
ต้องเริ่มไหม
ใช่
อืม
พยายามอย่าให้ขาดเลย
ไม้ไผ่กองเดียวนี่
อืม
แต่ถ้ามันเป็นแก๊สแล้วเราถอดฟืนออกได้เลย
เพิ่ติดเลยนี่
อืม
อืม
แบบนี้เลย
โอ้ที่เจ้าเอาอันขวดออกเวลามันเป็นถ่านแล้ว ตรงปากของมันสิเป็นฝุ่นๆนี่แม่นขี้ดินที่เจ้าอัดตินี่จังได
เอา
อันไหน
ที่เจ้าเห็นเจ้าโกยออกนะในภาพในคลิปนะ
อ๋อที่เป็นไม้ไผ่อะไอ้โกยเอาดินออกค่ะดินแห้งดินที่ไอ้พอมันเป็นฐานแล้วเราก็เปิดก่อนเปิดฝาไง
ดินมันเกี่ยวนะครับบ่ได้เกี่ยวเด้
เตี้ย
อันนี้เอาปิดไว้บ่ให้ควันมันออกซิเด้
อ๋อ
ควันนี่บ่ให้มันควันไปรบกวนคนซื่อๆเด้
อ๋อ
เห็นไหม
ถ้าปิด
นั่น
ถ้าว่าปิดเนี่ยเวลา
เห็นไหมไฟเราน่ะไม่ได้จุด
มันเป็นทานมันสิ
ครั้งที่สองเลยนะครั้งเดียวจบอะไฟ
ดันอากาศออก
จ้ะ
มันสิดันอากาศออกหาหมองออกเด้
อืม
น้ำตรงรอยที่เราตอนี่ไหมขอตอนฝานี่
จ้ะ จ้ะ
เขาก็ต้องอุดให้มัน
อืม
บ่มันเที่ยวออกได้
สนิทนะ
มันจะติดไหมอะพี่เพราะว่าแกทำไมเอาแต่ไม้ใหญ่
ติดมันติดใหม่แห้งเลย นี่ คือเอาให้มัน
เลี้ยงไฟตอนแรกเราใช้ไม้เล็กก่อน
บ่มีหูออกนะ
อืมเนาะ
โอ้ คือมันเป็นฉนวนนะ
อืม
มันเป็นฉนวนอีกชั้นหนึ่งข้างบน
อืม
ซับความร้อนอีกชั้นหนึ่ง ติดอยู่ไอ้
ติด ติดบ่
ติดอยู่นะติดอย่าง